ก็วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กับพี่น้องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ทุนนะครับที่ผมจะกล่าวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของแผนก่อนนะครับ สำหรับแผนเนี่ยของผมจะใช้ชื่อว่าแผน แก้ไขปัญหาภัยคุกคามชุมชนด้านการ ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ ซึ่ง จะเป็นในส่วนของบ้านอรุโณทัยตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่และ เมืองศาสตร์นะครับของ สหภาพเมียนมา ก็ในส่วนของ ในส่วนของบ้านเรานะครับบ้านอรุโณทัยก็คือในส่วนของทุนทางปัญญานะครับจะประกอบด้วย ผู้อำนวยการโครงการศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองเขียวนะครับผบร้อยตชดที่สามสามห้า ผบกองควบคุมที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่ ปราชญ์ชาวบ้านอรุโณทัย ผู้กำกับสภ.นาหวาย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อำเภอเชียงดาว และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่สามศูนย์เก้ากองกำลังผาเมืองอันนี้ถือว่าเป็นทุนทางปัญญานะครับในส่วนของทุนทางปัญญาของทางด้านเมืองศาสตร์ก็ประกอบด้วยพันโทอ่องนิวทรีนะครับซึ่งเป็นผบฐานเมืองศาสตร์ และก็สำนักงานด้านการเกษตรของสหภาพเมียนมานะครับที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามกับเราโดยการประสานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงบ้านหนองเขียวนะครับซึ่งเราจะมีเครือข่ายอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับในส่วนของทุนทางสังคม ในส่วนของบ้านอรุโณทัยเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยกำนันตำบลเมืองนะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านอรุโณทัย และพระคุณเจ้ากิตินันท์นะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดอรุโณทัยนะครับผมลืมบอกไปนะครับว่าพี่น้องบ้านอรุโณทัยของเรานะครับส่วนใหญ่แล้วจะนับถือศาสนาพุทธนะครับ นะครับส่วนทุนทางสังคมของทางด้านเมืองศาสตร์เนี่ยก็จะมีเพียงผู้นำหมู่บ้านของเขานะครับที่จะนำมวลชน มามาร่วมนะครับแล้วก็มาขับเคลื่อนนะครับเป็นเป็น ทุนทางสังคมให้กับเรา ในส่วนของทุนทรัพย์นะครับในส่วนของบ้านอรุโณทัยของเราก็จะประกอบด้วยอันดับแรกเลยนะครับก็คือส่วนราชการก็คือในส่วนของเทศบาลตำบลเมืองนะ นะครับแล้วก็ ร้านค้านะครับก็คืออรุโณทัยการเกษตร รวมไปถึงกองทุนหมู่บ้านอรุโณทัยนะครับเพราะว่าชุมชนต้องมีส่วนร่วมด้วยนะครับก็เลยต้องใช้กองทุนหมู่บ้านมาร่วมด้วยนะครับในการแก้ไขปัญหาชุมชนนะครับในส่วนของ เมืองศาสตร์นะครับ ก็จะมีในส่วนของร้านค้าชุมชนของเขานะครับที่จะเป็นทุนทรัพย์ให้กับเราได้นะครับในการจัดทำแผนครับก็สำหรับผมนะครับก็มีเรื่อง ให้ความรู้นะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กับพวกเรานะครับเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ